ตรงที่มันเจอขนาดนั้น
มันจะอยู่ตรงไหนเสาอีกตัวหนึ่ง
น่าจะสร้างหนึ่งพี่
พี่ขึ้นสร้างสามแบบ
ไม่เหลืออีกตัวหนึ่งลูก BP อยู่ตรงคอนเทนเนอร์สีฟ้า
เอชินปะที่ยิงจานนะ
ไม่รู้ ไม่ดู
มีคนสร้างสามแบบ
พี่แม็ก
หืม
ผมดูทวิตมาบอกไว้สีนี้เนี่ย
เออ ตามกำหนดการคือไว้สีนี้
เอาถ้าใครบอกเลื่อนเป็นสิงหาหรือกรกฎานะเมื่อวาน
ไอ้เหี้ยนะ
เยี่ยเสา
เอาตรงคือตอนนี้มันก็ยังไม่มีอะไรยืนยันใช่ไหมนะ
ใช่
หรือว่ามันก็ยังสีอยู่เหมือนเดิม
ไอ้
เล่นเกือบ 8 เดือน
ช่วงแรกๆช่วงแรกๆไม่ได้จำไงพอเล่นบ่อยๆก็เริ่มรู้หก
พี่ว่ามันอาจจะอยู่ตรง
ใช่อยู่บนสร้างสาม
โอเค อยู่ข้างล่าง
M62 พี่ M62 M62
พี่ว่ามันอาจจะอยู่ตรงกล่องที่โตชอบขึ้นถ้าเสาอยู่ตรง
บันไดมืดน้องหมอบตรงบันไดมืด
ในมืด นั่นแหละ คอนเทนเนอร์สองชั้นอะชั้นขาวคอนเทนเนอร์ขาว
ไม่ได้ เอ้ยกูไม่ได้มีสโคปไกลเสือกไปมอง
ในหน้าขาวไม่เห็นพี่
พี่ยิงมัน ไม่อยู่ทางเชื่อม
คอนเทนเนอร์แดง คอนเทนเนอร์พี่
คอนเทนเนอร์แดงตาย คอนเทนเนอร์แดงตาย ทางเชื่อมอะส่องให้หน่อย
ผมกำลังชิดทางเชื่อม
เหมือนมันวิ่งอ้อม
อ่ามีคนมา ข้างสอง ว่าทางรถไฟ
แม็กเหมือนมันจะวิ่งอ้อมพี่ไปทางสร้างหนึ่งนะ
ไม่เห็นพี่
พี่ได้ยินเสียง
ผมอยู่ข้างในสร้างสามผมอยู่ตรงระหว่างสร้างสามกับสร้างสอง อยู่ข้างไป
โอเค เดี๋ยวพี่วิ่งกลับ พี่จะเนไปแถวครับหน้าก็สร้างสาม
ออกแล้ว
อืม ใครมีเน็ตไหม
ผมไม่มีเน็ตแล้วเน็ตผมหมด
เออพี่ใส่
อาจจะวิ่งลงวิ่งลงวิ่งลงมาแล้ว
โอเค เห็นแล้ว
ผมเอาแม็กพี่เติ้ลมาเล่นนะ
ตาย ใครวิ่งเข้ามา
คนตายเลยนะผมวิ่งเข้ามาพี่
อุ้ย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 
เออ
ใช่ปะอาร์ส้นตีนเลยนั่นปะ
ไม่รู้ยัง
ไม่ใช่
มาเชิญเลย
รอ
เดี๋ยวเราจะรู้ได้ไงนี่
โอ้โหเอาไปเลยพี่
ไปริมน้ำอ่ะ ไอ้แต่แคปมันยิงคนอยู่นะพี่เมื่อกี้
เออมันอยู่ริมน้ำอ่ะกูว่า แต่แคปมองไปข้างล่าง พี่ลงไปละ
กระโดดเข้ามาพี่
พี่อยู่ริมน้ำละ
ตามพี่โอ
ผมอยู่เนินอยู่ข้างบนนะ
คือลูกอุ้มศพ
จิ๊บเดินออกมา
ก็อ่ะออกไปออก
มาชิดรถ
ใครอยู่ริมน้ำวะตอนนี้
อุ้ย
ผม
อุ้ยก็อุ้ยอยู่กับพี่เนี่ย
อุ้ย
จะถึงคอนเทนเนอร์แดงแล้ว พี่เติ้ลเพื่อนออกขวาไปหมดแล้ว
โอเคโอเค
ออก
ฝั่งตรงข้าม
ตรงข้ามตรงข้าม
ซ้ายมานะ
ฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้าม
มีฟักโค
ตายตายตายตรงข้ามตาย
โอ้โหโอ้
เป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะ
โดนสไนนกไอ้สัตว์
มันแต่งมาอยู่นะไอเคมันอ่ะ
อุ้ยอุ้ยใครยิงอะไร
กี้มันยิงรั้วเขียว ผมจะโดดขึ้นสามผมจะขึ้น
ไปวิ่งอยู่ข้างนอก เนี่ยมัน
เฮ้ยมีคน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 ตรงเนตผมอยู่ตรงหลุมอยู่ตรงหลุมอยู่ทางหลุม
หลุมไหนวะสามสองสาม
หลุม
อยู่
สาม
หน้าเนี่ย
ข้าง
ระหว่างสร้างสองสร้างสามเนี่ยเพิ่งโดดเข้าไป มุมงั้นแหละพี่
โอ้น่าสงสารโดนยิงทุกมุม
ตายไหม
<laughs>
ตายแล้ว
ตายแล้วใช่ไหม
ตายแล้ว
ผมเนตซ้ำ
เงิบไปเลย
จะไม่ยิงด้วยตอนแรกคิดว่าเพื่อน
ๆข้างนอกรู้ว่ามีนะพี่
เนี่ยมีโจทย์อย่าพึ่ง
ตายแล้วตาย แล้วตายแล้ว อีก
โอ้ยพี่ ตายพี่โอม
กูจะตายปืนในแม็กนี่แหละ
ไอ้เหี้ยนี่สไนนกไอ้สัตว์กูเก็บไปเล่นเกมหน้า
เอามาเล่นมาเล่น เล่นกูเล่นสไนนกอะ
ตัวนี้ตัวนี้พี่ตัวนี้ตัวนี้
มีแล้วมีแล้วเอาเก็บไปดิ
พี่ได้ไม่ได้ อ๋อโอเคโอเคโอเค
เก็บพี่มีแล้ว
ก็เอาไปเล่นเกมหน้า
อ๋อไอ้เหี้ยแต่ว่ากูอยู่ข้างนอกคนเดียว
โอ้ยตาย
ไม่เคยวิ่ง
ผมตายพี่มันอยู่ด้านซ้ายของรถไฟอยู่บนอยู่ตรงรางเลยผมตาย
ไม่กระโดด ใครตายอุ๋ยตาย
ผมตายผมตาย
อุ๋ยล่าสุดอะ ไออุ๋ยไม่มีเสียงไงไอ้เหี้ย
โลอยู่ห่างรถไฟพี่ตรงรถไฟอะ
โอปลาวะ
พี่ปลามันตายแล้ว โมซิกโนสโคป
กินแมน
อืม
ดับไปแล้วเสากูกับมึงอะ
เชีย เชียของ
ดับไปแล้วเสาไอ้สัตว์ เป็นไงล่ะแบบเกรียนนี่ยังไม่ได้ทำเหี้ยเลย
ให้แม็กนอนตุดโด่งอะ ดูแอนตุดอะ
ตายแล้วพี
ของน้องไม่ต้องมีโยนของน้องไม่ต้องมี
่
โมซิกแมน โดนยิงได้
ไอ้เหรอ
กูตายกูตาย
โอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่แม่ง
M4 ใครวะ
โอ้
บอกเอง พี่โอตายตรงไหนเนี่ย
โลเขียวกูโดนสแคปยิง
อีกแล้วเหรอพี่
เออทีเดียวเลย
ไปพี่บนเขาเลยทีเดียวจบไปตัวเดียว
เล่นไปเดินเดินไปไหนกันไปไหนก็ได้ ตัวเดียวเอง ตายคน
เฮ้ย ตรงไหนวะ
กูหันไปพอดีสัตว์กำลังเล็งเรา
โอ้ใช้ได้อยู่47หัวแตกเลยเฮีย
ไปกดซับให้กูด้วย ไปอินเตอร์เชน เทป
ใครอยู่ตึกการ์ดจอพี่
ไม่รู้พี่ออกมาแล้วออกมา
พี่อยู่ตรงไหน มันอยู่ข้างบนเหรอ
โดนยิงจาก ที่โต้โดนยิงจากตรงไหนอะ
ใช่ใช่ใช่ชั้นสอง
โยครับ
หาสาวมา เว้ยเอ้ย
รถไฟที่เดิม
มา
โอเคนี่วิ่งชิดกำแพง
มันตายไหมพี่
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
เขียวนะ
ชั้นสองห้องไหนวะห้อง
คนใช่ไหมผมไปช่วย
ไม่รู้หาอยู่แป๊บนึง
ห้องฝั่งซ้ายอะพี่ห้องติด
เห็นละ จะเปิด
ไหนวะ วัดนะ
ตายตายมันตาย
สแคป
เออนะห้องที่ระเบิดนั่นแหละ
ใช่ใช่ต้องยัดเข้าไป
ตายแล้วมันตาย
สแคปนะ
คนมา
โอ้ไม่ใช่น้องด้วยนะ
แล้วก็อะไรอะ
ติโต้อยู่บนรถไฟที่เดิมเนาะ
เดี๋ยวไม่ได้เช็คเดี๋ยวเคลียร์
ใช่ใช่
เดี๋ยวเล่นให้
เคลียร์ละ
เคลียร์
เห็นคนแล้วกำแพงเขียว
ตรงไหนอันนี้กิจ
เอาเหรอ
ผมจะเอา
อืม
ไม่มีหรอก
ซื้อไม่ได้
เออฟีดขึ้นแล้วหนึ่ง กันอยู่ไหนมัน
มีเสียงซ้ายนะ
มี
ตายไปตัว
เจอ
เดี๋ยวด้วย ตายไปสามตัว
ตายตายตาย
อีกที
มีตัว
อีกตัว
เกือบตาย
เดินกูเดินดันไปทางฝั่งนู้นนะ
ข้างบนมาข้างบนมา วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วทางนี้แล้ว ช่วยโอ้ตาย โอ้มันไม่ตายอ่ะ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
มีอีกตัว
โอ้400ไม่ตาย
มีเน็ตปะเน็ตขึ้นไปดิ
ล็อกไปดิล็อกไว้
เออล็อกอยู่ล็อกอยู่ล็อกอยู่
เน็ตไม่ขึ้น
ไม่ถึง อีก ดักฝั่งซ้ายด้วยดักฝั่งซ้ายด้วยเพราะมันลงฝั่งซ้ายได้
มันเจ็บหนักเลย
กูตาย
มันตาย
กูตายกูตายกูตาย
พี่เติ้ลตาย โยวิ่งเนาะ
มันวิ่ง ตายหมดมั้ง
มีสองตัวพี่
ใครโผล่มา ใครยิงกูเนี่ย